สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเครื่องดื่มที่จะมีส่วนช่วยให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีด้วยกัน สิบสี่ เมนูค่ะ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้มีการหมุนเวียนเครื่องดื่มเหล่านี้ตลอดวัน โดยเริ่มต้นวันด้วยเครื่องดื่มที่ช่วยดีท็อกซ์ เช่น น้ำมะนาวอุ่น ตามด้วยเครื่องดื่มที่ให้พลังงาน เช่น ชาเขียวหรือกาแฟ ช่วงบ่ายควรดื่มสิ่งที่ช่วยเพิ่มสมาธิ และตอนเย็นเลือกเครื่องดื่มที่ช่วยผ่อนคลาย สิ่งสำคัญคือต้องดื่มอย่างสม่ำเสมอและฟังร่างกายของตนเอง แต่ละคนอาจมีการตอบสนองที่แตกต่างกัน ดังนั้นการทดลองและปรับปรุงสูตรส่วนตัวจึงเป็นสิ่งจำเป็น การมีวินัยในการดื่มเพื่อสุขภาพนี้จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดสำหรับชีวิตที่ยืนยาวและมีคุณภาพ เราไปดูกันว่า สิบสี่ เมนูนั้นมีอะไรกันบ้าง ค่ะหนึ่ง เครื่องดื่มผลไม้รวมแอนตี้ออกซิแดนต์ การผสมผสานระหว่างบลูเบอร์รี่ อาซาอี และชาเขียวในรูปแบบเครื่องดื่มเย็น สร้างพลังต้านอนุมูลอิสระที่แข็งแกร่ง สารแอนโทไซยานินและโพลีฟีนอลที่มีอยู่อย่างสูงช่วยปกป้องเซลล์สมองและระบบประสาท การดื่มเป็นประจำช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจดจำและลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับระบบประสาทเสื่อมสอง น้ำชาใบเขียวเข้มข้น การต้มชาเขียวคุณภาพสูงด้วยวิธีการพิเศษที่คงสารแนกไว้ในปริมาณสูงสุด ช่วยกระตุ้นการทำงานของยีนที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมเซลล์ การดื่มชาเขียวเข้มข้นนี้ สองถึงสาม ถ้วยต่อวันช่วยปรับปรุงการเผาผลาญไขมันและลดการอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเป็นรากเหง้าของโรคหัวใจและมะเร็ง สาม เอสเปรสโซ่คุณภาพพรีเมียม กาแฟที่ผ่านการคั่วอย่างประณีตและการชงที่ถูกต้องมีสารคลอโรจีนิกแอซิดสูง ซึ่งช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและปกป้องเซลล์ตับ การดื่มกาแฟคุณภาพสูง หนึ่งถึงสอง ถ้วยต่อวันช่วยเพิ่มความตื่นตัวของสมองและลดความเสี่ยงของโรคพาร์กินสัน นอกจากนี้ยังกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนความสุขที่ช่วยให้มีสุขภาพจิตที่ดี สี่ เครื่องดื่มสมุนไพรหมัก เครื่องดื่มที่ผลิตจากการหมักองุ่นแดงพันธุ์พิเศษที่อุดมด้วยเรสเวอราทรอลช่วยกระตุ้นยีนเซอร์จูนที่เรียกว่ายีนแห่งความยืนยาวการดื่มในปริมาณเหมาะสมช่วยปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือด ลดการอักเสบของผนังหลอดเลือด และเพิ่มความยืดหยุ่นของหัวใจ ห้า น้ำหมักจากชาดำ เครื่องดื่มหมักประเภทสเคอร์บีที่ผลิตจากชาดำพิเศษ อุดมไปด้วยแบคทีเรียและยีสต์ที่เป็นประโยชน์ต่อระบบย่อยอาหาร สารโปรไบโอติกเหล่านี้ช่วยสร้างความสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ ปรับปรุงการดูดซึมสารอาหาร และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันจากระบบทางเดินอาหาร การดื่มเป็นประจำยังช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและปรับปรุงอารมณ์ หก น้ำจากผลมะพร้าวสดใหม่ น้ำจากมะพร้าวอ่อนที่เพิ่งเก็บมาใหม่มีแร่ธาตุครบถ้วนและไฟซอโตเคมิคัลที่ช่วยควบคุมความดันโลหิต โพแทสเซียมในปริมาณสูงช่วยลดภาระการทำงานของหัวใจ ขณะที่ไซโตไคนินช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ การดื่มหลังออกกำลังกายช่วยฟื้นฟูระดับน้ำและเกลือแร่ได้อย่างรวดเร็ว เจ็ด สกัดจากผลทับทิมแท้ น้ำจากเมล็ดทับทิมที่สกัดด้วยวิธีพิเศษของสาร punicalagins และกรดเอลลาจิกไว้สูงสุด สารเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านมะเร็งและปกป้องระบบประสาท การดื่มเป็นประจำช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองและลดการสะสมของโปรตีนที่เป็นอันตรายในเซลล์ประสาท แปด ชาสมุนไพรขิงตาซอง การผสมผสานระหว่างขิงสดและสมุนไพรธรรมชาติอื่นๆ สร้างเครื่องดื่มที่มีสารจินเจอรอลและโชกอลในปริมาณสูง ช่วยลดการอักเสบในข้อและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต การดื่มเป็นประจำช่วยปรับปรุงการย่อยอาหารและเพิ่มการดูดซึมสารอาหารจากอาหารอื่นๆ เก้า เครื่องดื่มผักรวมเขียวข้น การผสมผสานระหว่างผักโขม เคล และผักใบเขียวอื่นๆ ในรูปแบบที่ดื่มง่าย อุดมไปด้วยไนเตรตธรรมชาติและคลอโรฟิล สารเหล่านี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการนำออกซิเจนของเลือดและช่วยดีท็อกซ์ตับ การดื่มเป็นประจำช่วยเพิ่มระดับพลังงานและลดความเหนื่อยล้า สิบ ชาดอกไม้สีแดงเข้ม ชาที่ทำจากกลีบดอกไฮบริดคัดแห้งมีสารแอนโทไซยานินส์ที่ให้สีแดงสดใส สารเหล่านี้ช่วยลดความดันโลหิตและปกป้องผนังหลอดเลือดจากการอักเสบ การดื่มเป็นประจำช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดความเสี่ยงของโรคเบาหวาน สิบเอ็ด น้ำส้มสายน้ำหอมอุ่น การเริ่มต้นวันด้วยน้ำอุ่นที่ผสมน้ำส้มสายน้ำหอมสดช่วยกระตุ้นระบบน้ำเหลืองและส่งเสริมการขจัดสารพิษ กรดซิตริกและเพคตินช่วยปรับปรุงการทำงานของตับและเพิ่มการดูดซึมแร่ธาตุ การดื่มเป็นประจำยังช่วยปรับสมดุล พี เอช ในร่างกายให้เป็นด่าง สิบสอง ผงชาเขียวญี่ปุ่นแท้ ชาผงมัทฉะคุณภาพสูงที่บดจากใบชาเขียวที่เพาะปลูกในร่มเงา มีสารเอลฟีไนน์และคาเฟอีนในสัดส่วนที่สมดุลกัน ช่วยเพิ่มสมาธิและความสงบใจโดยไม่ทำให้หงุดหงิด การดื่มเป็นประจำช่วยกระตุ้นการเผาผลาญและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สิบสาม น้ำรากบีทสดสกัด น้ำจากหัวบีทแดงที่สกัดเป็นพิเศษเพื่อคงไนเตรตธรรมชาติไว้สูงสุด ช่วยขยายหลอดเลือดและปรับปรุงการส่งออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อและอวัยวะต่างๆ การดื่มก่อนออกกำลังกายช่วยเพิ่มสมรรถภาพและลดความเมื่อยล้า สิบสี่ เจนใสจากต้นว่านหางจระเข้ น้ำที่สกัดจากเจนภายในใบว่านหางจระเข้สดมีสารอะเซแมแนนวงเล็บเปิดอาสแมแนนวงเล็บปิด และกรดอะมิโนที่ช่วยซ่อมแซมเยื่อบุในระบบทางเดินอาหาร ช่วยลดการอักเสบในกระเพาะอาหารและลำไส้ การดื่มเป็นประจำช่วยปรับปรุงการดูดซึมสารอาหารและขจัดสารพิษจากระบบย่อยอาหาร